วันนี้จะมาสาธิตวิธีการถอดบูชแท่นเครื่อง Yamaha Nouvo MX ด้วยอุปกรณ์บ้านๆที่เพื่อนๆทุกคนสามารถทำได้นะครับ ตามมาชมกันครับ อุปกรณ์ที่ไว้สำหรับถอดบูชแท่นเครื่องมีดังนี้ครับ อย่างแรกเป็นแหวนเบอร์ 17 นะครับ 2 ตัวน็อตตัวผู้ตัวหนึ่งน็อตตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ แหวน28 2 ตัวนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับ ผมจะเอาแกนโช้คของตัว CBR 650 แล้วก็เอาแผ่นเหล็กมาชนิดนึงนะครับ แล้วมาเจาะรู แล้วก็เชื่อมด้านข้างตรงนี้เองนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการถอดนะครับ มาชมกัน เราก็จะต้องหาแหวนตัวนี้นะครับ เพื่อให้มาเข้ากับตัวนี้ได้ยกตัวอย่างนะครับ ประมาณนี้มันจะต้องพอดีกับตัวบูชเพื่อจะกวักตัวนี้ออกมามาชมกันเลย เนี่ยครับต้องร้อยจากข้างในออกมา มาดูข้างในเนี่ยมันจะไปกวักตัวข้างในออกมานะครับ แล้วก็มีตัวนี้ แล้วก็ขันน็อตได้เลยครับ ง่ายๆครับ หลักการง่ายๆเลยครับบ้านๆเลยครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมือที่มีราคาแพงครับทำกันแบบนี้แหละครับ เป้าหมายคือต้องเอาบูชออกให้ได้ครับ วิธีการแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของช่างขึ้นอยู่กับการคิดพลิกแพลงดัดแปลงของช่างแต่ละท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาเสนอเป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการถอดนะครับ ก็ถอดมาครับหมุนไปเลย ในขณะที่เราหมุนตัวเนี้ยน็อตมันก็จะดันจากข้างในออกมาครับ มันจะกวักข้างในออกมาขันไปเรื่อยเห็นไหมก็จะกวักขึ้นมาเรื่อยๆกวักขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอุปกรณ์นี้ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยครับดัดแปลงขึ้นมาเองครับเพื่อนๆท่านใดจะเอาวิชานี้ไปใช้ก็ยินดีนะครับได้ผลยังไงก็ส่งข้อความมาบอกกันด้วยนะครับผมยินดีให้คำแนะนำนะครับ นั่นไงเห็นไหมสำเร็จครับผมวิธีการไหนไม่รู้ครับแต่วิธีการเบสก็แบบนี้แหละครับสุดท้ายเป้าหมายก็คือต้องเอาตัวนี้ออกมาให้ได้ก็จบแล้ววิธีการใส่ก็เหมือนกันครับแต่ทำกลับกันแค่นั้นเองเราก็จะทาจระบีตรงนี้แล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ คลิปหน้าผมจะมาบอกสาเหตุของการเปลี่ยนแท่นเครื่องนะครับว่าบูชแท่นเครื่องเนี่ยหลวมเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรกับการขับขี่ของรถนะครับ สวัสดีครับ